แม่แม่ๆทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับ ครับวันนี้เราอยู่ที่ปู่แพกลางน้ำหรือว่าปู่สามตาเนาะ FC เนาะครับมนุษย์นะครับท่านก็กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้เนาะครับ วันนี้มีสายบุญนะครับได้ร่วมทำบุญมากับทางช่องนะครับ ผมเพื่อจะมาถวายให้ปู่นะครับเนาะกับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะครับเพื่อปู่มีความฝันเด็ด ๆ ดีๆ มาฝากเราบ้างเนาะครับ ตอนนี้ท่านก็อยู่กลางน้ำเมื่อกี้เห็นงูแวบๆนะฮะไปเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสนทนาธรรมกับหลวงปู่กันครับผมอ่ะ
โอ้ยม่วนขึ้นฟังกันเด้อปู่
โอ้ มาอยู่ไกลแทละปู่ โอ
อ้
มาทำความเพียรเลยครับปู่
ืม ไก่แห้งนะ
ครับวันนี้มีสายบุญฝากปัจจัยมาถวายปู่ครับผม ปู่ดึกเข้ามนมนเข้าฝั่งก่อนได้ไหมครับ
ม่วนม่วนขึ้นน้ำขึ้นฟัง
มันไปไม่ได้ไหมปู่
ม่วนขึ้นขึ้นน้ำว่าซั่นม่วนขึ้นฟัง
ฮะมุดน้ำมาเลยครับ
ฮะ
ปู่ช็อตเด็ดเลยละครับ ปู่ถ้าปู่มุดน้ำมาเนี่ย
ปู่สิมุดน้ำมา
หยอกล้อ
เอ้ย
ปู่นะครับผม
ไฟก็บ่มีเนาะอยู่นี่เนาะ
ถ้าไม่ได้พูดก็ไม่ได้หัวนะ FC เนาะ
แม่ปู่อยู่ไกลพี่น้อง
ครับ นี่นะฮะวันนี้หลุดมาหรือยังนะครับผม
อืม
เอากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ
ตามเด้อ FC
FC ครับ
เพิ่นฝากปัจจัยมา
ครับ
สิได้ถวายปู่ตอนเพิ่นพายมา
อืมเพื่อนพายยังไงอะทีเนี้ย
จังหวะ
FC รอสักครู่นะครับ
เอ้าเพิ่นไปอยู่ไกลเนาะใกล้เลขออกแล้ว
อืม
ปู่เพิ่นว่าเพิ่นได้โตดีได้นี่
เอ้า
เพิ่นไปอยู่ไกลเด้มื้อนี้เพิ่นได้โตดีเอ้า
ปู่เดินมาทางนั้นเหรอครับเอาเปียกแล้ว
อนุโมทนาสาธุ FC เด้อฝากปัจจัยมาให้ปู่
ครับ
พ่อค่ากาแฟเพิ่น
หลัดน้ำมาแล้วครับผมอืม
มาแล้ว เพิ่นย่างพาน้ำมาติ
ครับ
ไสล่ะ
นู่นนะอยู่ในป่า
โอ้แสดงว่าเพิ่นขึ้นมาหม้องน้ำตื้นเนาะ
มาแล้วครับ ปู่ปู่มุดป่ามาแล้วครับ
อืมโอ้แสดงว่า
มาแล้วครับผม
อืม
โอ้ท่านมุดป่ามาแล้วครับ เดี๋ยวเด้อลูกขอถ่ายรูปหน่อยนะปู่
พระพระธรรม
อืม
อืม
โอ้โหปิดหน้าปิดตาเลยนะปู่
โอ้
<laughs> นิมนต์ครับปู่ครับนิมนต์ตรงนี้ครับผมกับนมัสการครับปู่
โอ้ยคือได้ไปอยู่ไกลแท้ปู่
ไปทำความเพียร
ได้แล้วบ่เลข
ไปทำความเพียรไปเฮ็ดลูกประคำ
โอ
โอ้เพชรรูปประค
้
อืม
ใกล้เลขออก
อืม
เตรียมจดกันเด้อพี่น้องบาดนี้อ่า
ำก็มี FC ถามมาเยอะนะครับผมแนวทางปู่
คือ
อืม
แพกลางน้ำ
อู้อันศูนย์ห้านี่มันมันของแท้หรือของปลอม
ถามมาจั่งใด อ้าวยังบ่แท้ยังบ่แท้
ของปลอม โอ้ย
เออ
เอ้า
บ่แม่น FC ซื้อเพิ่นขึ้นแล้วบ่พี่น้อง
เดี๋ยว ศูนย์ห้านี้ไม่ใช่ของแท้เหรอปู่
เอาเอาถวาย
ยัง
โอ
เงินเพิ่นก่อน FC ฝากเงินมาปู่
้เอา สาธุนะ
ยังยังยัง
เพิ่นถือกน้ำ
ปู่นะสา
อ่าสาธุ
จ้า
สาธุครับปู่
สาธุ
เอา
ยังเด้อ
สาธุครับ
ของแท้มามื้อใดปู่
เอ้าก็เมื่อคืนวานนี่ก็ฝันอยู่แต่ก็สิสิแท้สิปลอมยังบ่ทันรู้เด้อคืนวานก็ฝันอยู่แต่อุบไว้ซะก่อน
โอ
เพราะว่านัดนัดทุกช่องทุก
้
FC แล้ววันที่23
วันที่ยี่สิบสาม
เออ แต่สิบอกบ่บอกก็เรื่องหนึ่ง
ครับ
อืม
เออ
เยี่ยมแย้มว่ามีจักตัวใดก่อนเนี่ยปู่นี่
เยี่ยมบ่ได้
บ้า
ถ้าพร้อมกันเออ
สามตัวหรือสองตัวครับปู่
เห็นสามละ
แดงจึ้งครึ่งเลยเหรอครับปู่
ยัง ยังบ่ทันแดงดอก
อืม
ยังไม่ทันแดงแต่ว่าห้าศูนย์นี่ไม่ใช่ใช่ไหมปู่
อืมเลยบ่กล้าบอก บ่บ่แม่นมันขึ้นมาตัวสีดำขึ้นผุดจากน้ำยังเป็นซื่อๆ
โอ
เออ
้
ยังบ่หมายยังบ่มั่นใจ
ครับ
เออ แต่ว่าก็มันก็หลายรางวัลเนาะ
ครับ
เออ มันก็บ่แน่นอนของบ่มีฮากคือแพน่ะลอยไปลอยมาได้
อืม
เออ ของบ่มีฮากอย่าฟ้าวไปมั่นใจเสียใจ
ครับ
เออ บางทีก็งวดเดามาแม่นงวดสิมาบ่ถูกก็สิเฮ็ดจั่งใด
ไม่เห็นอยู่ครับปู่
เออ โอ้ยเนาะแนวกองสลากก็อยู่กรุงเทพแหม
ครับงวดนี้สัญจรนะปู่
ผู้บอกก็อยู่บ้านนอกพี่เนาะ
อืม
เออ
อืม
แม่น
แสดงว่าห้าศูนย์ไม่ใช่ ต้องรอวันที่ยี่สิบสามก่อน
เออ ฝันซื่อๆเด้อญาติโยมก็ได้เออบ่ได้เจตนาสิบอกสิหยังดอกฝันจั่งซี้ล่ะโยม FC มาหาที่แรกก็บ่นั่นดอกมาหาผู้อื่นพู้นล่ะ
ครับ
เอาไปถามผู้นั้นแหน่ถามผู้นี้แหน่ก็ไปตรงพอดีเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะก็ฝัน
โอ้ยตรงกับปู่เลยเนาะ
เออมันก็สิเฮ็ดจั่งใด
ครับผมแม่นคักเนาะปู่เนาะ
เออ เออ
เดี๋ยว
อืม
ลูกลูกขอถามหน่อยนะครับ ปู่ อ่าที่ผ่านมานี่คือสามตัวนี่กี่งวดนะปู่นะ
อ้าวนี่685งวดที่สี่แล้วนี่ ที่
สามตัวเลยเหรอปู่ส่วนมากเนี่ย
เออเออ ที่เขาอยู่นี่ อืม แต่มันบ่ได้บอกผู้ใดแล้วก็บ่ได้ซื้อเองพร้อม มันบ่มีเงิน
โอ
เว้าง่ายๆโล้ดมันบ่มีเงินสิซื้อ
ครับ
อืม
อืม
แต่
ก็
หาลางเที่ยก็มันผ่านมาก็สิซื้อกาแฟสันก็ยังยากกู
อื
อื มบ่ได้บอกไผ
ม
เออ
เว้าง่ายๆสามตัวสามงวดแล้ว
แม่น เออ
สี่แล้ว
สี่แล้ว
บอก บอกได้ก็บ่จี้โยมจี้คนเขาก็ว่าบ่มักเล่นเลขเล่นหวยก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อ
เออ ก็บอกไปซะละหาได้กาแฟสันซะเด้ผู้
ืม
แมนอยู่ปู
นั่นเออแม่นเออ
จ้า
ญาติโยมมาขอเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะปู่เนาะ
มา เอ้ย มัน5บาท10บาทคันสิว่าบ่ฝันซะเลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ฝันบ่ก็ฝันจั่งซั้นจั่งซี้ก็ฝันเห็นจั่งซั้นจั่งซี้ก็เออก็สิตั๋วก็สิตั๋วบ่ได้เดะห่าลางเที่ยเนาะ
อืม
แมนอยู่ครับ
แม่น
เออตั๋วหาว่าพาหมู่สายอีก
ปู่
แต่ว่า5005บ่แม่นฝันของปลอม
มันลอยขึ้นมาแบบไหนปู่
สับขาหลอก
เออมันขึ้นซับมันขึ้นมาข้างๆแพนี่ล่ะ
อ๋อ
โอ
อืม้ยังบ่แท้เด้อ
บ่แม่นของแท้
แต่มันไม่ใช่ของแท้ใช่ไหมปู่
บ่
โอ้ของแท้ต้องฝันเท่านั้นใด
อืม ของแท้ต้องมีโลโก้กาของเงินแท้ทอง
โอ้
ต้องติดป้ายติดใช่ไหมตรง
นั่น
หน้ากุฏิเลยใช่ไหมปู่
แม่
โอ้ยมาอยากฟังความฝันแท้เนาะ
เว้ย
อดไหวบ่เนาะ
อืม
เออ
ปู่
ยัง
อืม
ยังมื้อนี้ก็21หนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดอีกสองวัน
ค่ะ
มื้ออื่น22 ปลงผมพอดีมื้ออื่น
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
มื้อฮื้อก็สิได้หนุ่มขึ้น
ว่า
อืม
ผมหงอกก็สิบ่มีเดะบาดนี้
ครับผม
ค่ะ
ให้หนุ่มขึ้นบ่พ้นใจอยากแถซุมื้อเพราะว่าสิบ่ได้เฒ่า
อื
ว่า
มันจงยาวแหน่ว่าซั่นโอ๊ยว่ามันหมอนขาดขาวจันทร์ผ่านเต็มหัวอยู่
ม ปู่มาอยู่นี่โดนไปค่ะนี่
สามตัวสี่งวดติด
เออก็โดนพอสมควรเติบแล้วล่ะ
อืมทางวัดบ่มีไฟบ่ปู่
อืม บ่
ไฟก็บ่มี
ไฟก็บ่มี
อื
อืม
มยามชาร์จแบตเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อ้าวที่นี่เราให้โซลาร์เซลล์นั่นนั่นค้างไว้เทิงหลังคา
โอ
โอ้โซ้ลาร์เซลล์
ชาร์จมาแต่มื้อเช้านี่
ครับ
มื้อเช้ามันเหลืออยู่เปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อืม ยามมื้อคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จักโมงนี่
โอ้เที่ยงแล้วปู่
จักโมงบุนี่เที่ยงแล้วปู่
เออ ชาร์จมาตั้งชาร์จมาตั้งแต่สันเขาออก8โมงเช้า
อืม
ครับ
เปิดเบิ่งหนึ่งอั่น7%
อ
โอ้โห
ื ม
สี่มื้อสี่คืนจักสิเต็มร้อยบ่เต็ม
คันได้ไฟเข้าวัดก็สิไคอยู่เดะเนาะ
สามตัวสี่งวดติดเนาะปู่เนาะ
เออ เออ
โอ้คักคักคัก
แต่ว่าเลขหั้นได้มาแล้ว
ฝันแล้วแต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นฝันเมื่อคืนวานนี่
อืม เว้าก็บ่ได้เลย
ครับ
บ่บ่อบไว้ซะก่อน
บ่ปู่ อุบไว้ซะก่อนว่าซั้น
วันที่เท่าไหร่นะปู่
ที่23
ยี่สิบสามกี่โมงครับ
เมื่อรืน
อืม
ประมาณกี่โมงครับปู่
ก็
อืม
ถ้าญาติโยมมันเป็นวันพระพอดี
โอ้ ครับ
ถ้า
อืม
ญาติโยมมี
อืม
ศรัทธามีอาหารการฉันอะไรก็จะมาร่วม
มาร่วมได้นะปู่เนาะ
ร่วมได้โยมอืมแจ่วปลาแดกบองถ้วยหนึ่งก็มาได้เด้อโยมเด้อ
ครับวันที่ยี่สิบสาม
อ๋อ บอกพิกัดวัดแหน่ปู่ห่าเพิ่นอยากมาจังหัน
ผักเกษตร ผักเกษตรก็กำหนึ่งก็ได้
วัดวัดหยังคะนี่
เออ
ชื่อ ชื่อวัดนี่
มันบ่เป็นทันเป็นวัดดอก
เป็นหยังค่ะปู่
อืม
เออ มันเป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นคล้ายๆว่าที่พักสงฆ์ก็ว่าได้
โอ
ครับ
เออ
้
ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย อืม
อำเภอใดค่ะ บ้านใดคะนี่
บ้านโนที่พักสงฆ์โนนหนามแท่ง
อืม
ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
อื
อื
มมาจังหันได้
ม
มาจังหันได้ผู้ลางคน FC ว่าไปบอกพิกัดให้หยังเอาหาอยากหาผู้อยากมาได้สิมาถูกติ
อืม เอาเพิ่นสิได้มาถือจังหันเนาะ
เอามาร่วมทำบุญนะปู่
เนาะ เอ
แม่น
เนาะ
อ อืม
ครับ
มาเฮ็ดเองตั่วอยู่วัดก็ได้หรือบ่
อืม
อืม
ก็
แม่น
มาถวายเพลถวายเช้า
บุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแจก มันบ่หอนแหกออกได้คือไม้ไผ่ผ่ากลางโยม
แม่น
ครับ
เออ ผู้ใดกินข้าวผู้นั้นกินผู้นั้นก็อิ่ม
อืม
แม่นอยู่ปู่
มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นเพราะบ่กินได้โยมเด้อ
สาธุครับปู่
สาธุ
อืม
อ้าว แล้วทีนี้สูตรปู่ยังทำอยู่ไหมครับ?
บ่บ่ได้เฮ็ด
อ้อสูตรปู่ก็เข้าได้งวดเมื่อกี้น่ะ
เออ
เพิ่นเฮ็ดสูตรอยู่บ่
เข้าตัวใด
63 น่ะ 563 น่ะ
เออ มันเข้าอยู่แม่น
ครับ
อืม
โอ้
ห้าหก
ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้ปู่ 563 ปู่น่ะ
เนาะเลขหางปลา
เพราะว่าผมกลับหัวให้อยู่
เออโอ้กลับมาอยู่ติ
แม่น ทำไมปู่ไม่ทำสูตรเนี่ยปู่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองๆเบิ่งอยู่ดอกหามันเข้ากับฝันนำ
ครับ
นะ
อืม
เออ
เพราะงวดเมื่อกี้สูตรปู่ก็เข้าไง
มันเข้าทั้งบนติ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยปู่
เออเนาะ
ครับ แต่ แต่ แต่เรามาได้ไอ้ชุด 3 ตัว คือเป็นเลขที่
งาม
มันมันมัน
ปู่เมืองลาวมาบอก
มันเป็นห้าเก้าสามเดะล่ะ
ผมกลับหัวไงปู่
แล้วเก้ากับโอ้กับหัวมันก็แม่นแล้วก็เทิงบนเทิงล่างนั่นแหล้วเนาะ
ครับ
เออ
มีแต่ผมกลับหัวให้ปู่เด้
เออเขามาตีลังกาให้
ครับ สูตรปู่เข้าอยู่นะครับ
แต่อยู่แพตีลังกาบ่ได้เดะตกน้ำเดะ
ตก น้ำ
อืมเลขตีลังกาได้อยู่
อืม ปู่ทำไมไม่ทำสูตรให้ดูสด
อืม
ๆ ให้ดูหน่อยครับ สูตรเฉย ๆ ครับปู่
ยี่สิบสามก่อนซั่นอดใจรอ
อ๋อ จะทำสูตรด้วย แล้วก็
พรุ่งมื้อรืน
ความฝันด้วย ทั้งสูตรด้วยใช่ไหมปู่?
เออแม่น
โอ
อืม้ ก็สิลองลองเบิ่ง
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
21 แล้ว
ยี่สิบเอ็ด
อืม
ป๊าด สูตรนี้ก็แม่น
อืม
สูตรนี้คือเราทำมานานแล้วเหรอครับปู่ สูตร สูตรอะไรครับ?
ตั้งแต่เป็นหนุ่ม ไปก่อสร้างอยู่ระยอง
ครับ
ได้นำเสี่ยวมา
อืม
สะดดเสี่ยวถูกแทบเรียนงวดแหน่เรียนงวดสองงวดแหน่ก็แกก็ถูกเรื่อยถูกเรื่อยมาก็เลยขอสูตรนำแก
โอ้ ครับ
ที่จริงแกก็บ่อยากให้ดอก มันก็เสี่ยวรักเสี่ยวแพงกันเนาะทำงานร่วมกัน
อื
เออ
ม สูตรก็มีเนาะปู่เนาะ
อืม
ป๊าด เกือบลืมนะปู่ ถ้าเกิดไม่ถามนี่ไม่รู้เลยครับว่ามีสูตร
อืม
ว่าสูตรปู่ก็เข้า ปู่ให้มา 593 ผมก็เลยกลับหัวเป็น
แม่น
563
อืม มันตีลังกาเนาะ
ตีลังกาครับ
เขียนอยู่นี่ก็ห้าเก้าเนาะ
อืม
อือคันกลับปีนล่างหนึ่งมันก็หกห้าหกเนาะ
ครับผม
ห้าหกหกห้าเนาะ
ใช่
มันก็จั่งใดล่ะผู้ใดสิไปปีนหัวเนาะย้านวินเนาะ
ครับ ถ้า ถ้างั้นเดี๋ยวทำคนละแผ่นเลยใช่ไหมปู่ ทั้งสูตรด้วย
เออ
ทั้งอันนี้เลยเนาะปู่เนาะ
เออเออ
อืม
ก็ลองลองเบิ่ง
ครับ เผื่อเผื่อสูตรมันแม่น
อืม
ก็แม่นทั้งบนทั้งล่าง
มันอยู่กับ ศีลกับดวงกับวาสนาของคนนำเด้อญาติโยมก็ได้
ครับ
อืม คือบอกบอกไปนั่นล่ะถ้าเราไปเปิดบัญชีธนาคาร
เดี๋ยว
เขาสิถามว่าเจ้าฝากบ่บ่เปิดซื่อๆเออ
อืม ครับ
เวลาสิไปเบิก เจ้าเงินไสล่ะเบิกในบัญชีบ่มี
ครับผม
เอาเปิดบัญชีธนาคารปั๊บเปิดหลายปานใดร้อยล้าน เอาสิไปเบิก10ล้าน20ล้าน30ล้าน50ล้าน มันก็ได้เดะบ่ในเงินในบัญชีเรามี
แม่นอยู่ครับปู่
อันนี้คือกัน
เออ
เออบ่เคยกินเคยทานมา แต่ชาติจะพบชาตินี้หางเที่ยพาไปบิณฑบาตหันหลังควักใส่เออหลานทวงอีแม่พระมาแล้วมึงก็อยู่ซื่อๆเพียงหมอเขาก็บ่สุกว่าให้หลานซ้ำเออจังซั่นก็มี
เออ เอาทีนี้ลูกขออนุญาตถามนะหลวงปู่
อืม เดี๋ยวยังมาถือเลขนะ
ไอ้ที่ว่าถูกสามตัวสี่งวดติดส่วนมากเป็นสูตรหรือว่าความฝันครับ หรือว่ายังไงครับ ส่วนมากที่เข้าเนี่ยครับผม
ที่เขาก็มีแต่ฝันเด้
ฝันใช่ไหม
ฝันทางเที่ยก็ฝันฝันกับสูตรนี่เขาเขานำกันเลยก็มี
สามตัว โอ
ตรงกันเลย้ก็มี
โอ้
อืม
ต้องรอวันที่ยี่สิบสามนะปู่เนาะ
แม่นรอวันที่ 23
อ่า FC พิมพ์รอไว้นะครับ วันที่ยี่สิบสามห้ามพลาดนะครับ
อืม
แต่ห้าศูนย์เนี่ยคือไม่ใช่นะปู่เนาะเป็นเลขลอยขึ้นมาเฉย
มันก็หลายรางวัลโยม
ๆเออ
เออ หลายรางวัล
แต่ก็เอาไว้นะปู่เนาะ
แม่นรางวัลที่สองก็ห้ารางวัลบ่
อ่า
วันที่สามที่สี่ที่ห้าที่ห้าแฮ่งหลายรางวัลร้อยรางวัลเด้
ครับผม
เออ เลขหน้าหมุนสองครั้งเลขท้ายหมุนสองครั้งอืมเลขล่างอีกมันก็มันโอ้ยก็คือ คือคือฉันว่าล่ะ
ครับ
มันบ่มีหากคือแพนั่นล่ะ มันลอยไปลอยมาได้
ต้องมัดไว้เหรอปู่
เออ มัดไว้ก็มัดบ่อยู่ดอกลมมามันก็หมุนคือเก่า
ครับผม
อันนี้คือการเออ
อืม ครับยังไงก็ให้รอวันที่ยี่สามนะปู่เนาะ
อืม ว่าวันที่23
ครับ FC
อืม
พิมพ์รอไว้นะครับผม
ขอบคุณขอบคุณเด้อญาติโยม FC
ครับ
ที่ส่งใจตุปัจจัยมาให้ก็ได้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงปกปักรักษาคุ้มครอง อืม
สาธุ
ตลอดปลอดภัยเดินทางไปออกตกเหนือใต้ก็ได้เออทำงานการกิจการใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเลี้ยงเหลี่ยมให้ร่ำให้รวยไปข้างหน้าย่องๆยิงสาธุ
ครับ สาธุสาธุรอวันที่ยี่สามนะปู่เนาะ
อืม สองก้อนก็สองปฏิวัติอีกแล้วบ่ว่ามัน
หึ
ตัวใดก็
ฮอนฮอนฮอน
ว่า
ฮ้อน
ว่า
ฮอนตีเป็นอะไรปู่
ว่าฮ้อนก็ฮ้อนก็หาเนาะ
เออ
เออ
อืมสองก้อนก็สองก็บ่หมดโยมไม่ใหญ่นะ
ครับผม
เออเงินอยู่ในตาหมากบ่ยังได้แม่ใหญ่บ่ทันได้บอกเด้หั่น
เออ
ไปตีใส่ตัวทีบตัวแดนเด้
โอ้
ว่าเขาตีไว้ล่ะ
เขาเขาตีฮอนเป็นห้าเหรอปู่
จักแล้ว เออจักแล้วหาโยมแม่ใหญ่เราไปสวกกันนี่ก็ตาหมากเรา
เออ
หลวงพ่อบอกมาเราสูบ่ได้หาสองมันจะอีกยากอีกเด้
อืม เขาตีจั่งใดก็ปู่ฮ้อนอิหยังเกาะ
เออ
อันนี้เว้า